คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ Mr.$loty นะครับผมวันนี้ จะมาลองเล่นเกมดันเหรียญนะครับ circus dozer ครับ เกมดันเหรียญของค่าย fa chai นะครับผม โอเคมาดูกันเลยว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ทุน 500 นะครับ วันนี้ bet เริ่มต้นอยู่ที่ 0.5 ไปจนถึง 400 เลย โอเค เริ่มต้นด้วย bet 5 บาทฮะ กด auto ไปเลย เหมือนเดิมฮะสไตล์ดันเหรียญของค่าย fa chai ก็คือจะดันเหรียญ แล้วเหรียญมันจะตกหลุมเนี่ยแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเก็บเกรดอ่ะ ก็คือหน้าวันนั้นจะมี 3 หน้าเกมนี้ ก็คือจะมี lucky แล้วก็ special special นี่ก็จะเป็นรางวัลใหญ่สุด แล้วก็รางวัลอะไรโจ๊กเกอร์ อ่ะ lucky ได้มาละเท่าไหร่600 เลย lucky เต็มก่อน auto ไปต่อฮะ lucky เชื่อมหน้าลาย เชื่อมหน้าลายก็จะมีตัวคูณตามข้างบนเลยนะ เหมือนตะกี้ที่มันโชว์ อ่ะมาฮะ lucky เข้าง่ายแท้ เท่าไหร่600 675 บาท ใหญ่สุด special มาลุ้น special กัน auto ไปเลยฮะ ยาวๆ circus dozer ฮะ เกมนี้ดันเหรียญของค่าย fa chai นะครับ นิดเดียวนิดเดียว special อยากรู้ไอ้ special มันจะได้รางวัลขนาดไหน โจ๊กเกอร์ พุ่ง ไอเหรียญมันก็เข้าเยอะนะไอ้ special นะมันไม่เต็มสักที เด้งเข้าขนาดนี้ เกรดไม่ขยับเลย โบ๊ะ lucky เต็มอีกแล้ว เราไม่เข้าสักที นานไปแล้ว นานไปแล้ว นานไปแล้วพ่อหนุ่ม มาหน่อย lucky ก็ยังดีมา มาสิมา โอ้โห special เด้งเข้าเด้งแล้วเด้งอีกก็ยังไม่เต็ม lucky ก็พอกันแรกๆได้เข้าดีอยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแล้วเงินเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว เอาหน่อย โอ้โหจากพันกว่าบาท จะหมดอยู่แล้ว ร้อยเดียวเลยทิศ มาหน่อย lucky รอบที่3แล้ว645ต่อชีวิตต่อ ลุ้น special นะฮะ มันจะได้เท่าไหร่ lucky เต็มโอเค เชื่อมเยอะเลย7ตัว860 บาท เอาสิเอาเอาสิเอา7ตัวอีก อย่าไปหยองอย่าไปหยอง ไปกันต่อ special จะเข้าไหมเนี่ย special เนี่ย เอาอีกแล้ว lucky ได้อยู่หน้าเดียวเลย โอ้ รอจนท้อครับ special โจ๊กเกอร์ก็พอกัน lucky เต็มไปหลายรอบแล้ว special โจ๊กเกอร์นี่ แทบจะไม่ขยับ สักหน่อยสิพ่อหนุ่มเอ้ย lucky อีกแล้ว special มาหน่อยลูก นิดเดียวนิดเดียว มาหน่อยมาหน่อย Lucky lucky แล้ว lucky อีก โจ๊กเกอร์นี่ไม่ขยับเลย auto ยาวๆ ไป อีกแล้ว lucky สมชื่อ เต็มหน้า อ๋อมันคนละตัวเขาว่าทำไมมันบวกน้อย มันตัวไม่เหมือนกัน โอเค ช่างมัน ไปกันต่อ ดูทรงแล้ว lucky จะเข้าเหมือนกันนะ เนี่ยเหรียญมันก็เด้งเข้า special นะ พูดปุ๊บมาปั๊บพ่อหนุ่ม เกมไม่รุ่ยน้อย จะดูที่มันจะแตกขนาดไหน สมกับการรอคอยหรือเปล่า คูณสะสม22 41 49 86 105เอา จะจบเลย โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว บวก500หน้า special ที่รอมานานแสนนานนะ lucky ยังดีกว่า โอ้ พูดปุ๊บข่าวอีกแล้ว lucky ยังดีกว่า special รางวัลใหญ่ไม่ได้น้อยกว่ารางวัล lucky อีก โอเคฮะ circus dozer ฮะเกมเหรียญของค่าย fa chai ครับ ลองไปเล่นกันดูครับ เผื่อจะมีดวงที่เยอะกว่าผมดวง ผู้เล่นอาจจะดีกว่าผมอาจจะบวกเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย อีกรอบครับ circus dozer เกมเหรียญของค่าย fa chai นะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับผม Mr.$loty ฮะ สวัสดีครับ